จักรพรรดิเซียนข้ามยุคตอนที่สอง ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลเคล็ดวิชาฮาเร็ม ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามกันอีกหลายๆเรื่องเลย ไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย เขาห้าพยัคฆ์ถิ่นพำนักประสบเซียน ถิ่นพำนักประสบเซียน มีประวัติศาสตร์ยาวนาน สร้างโดยเซียนซือรุ่นที่หนึ่งในยุคซีฮั่นจบจนถึงปัจจุบันนับเป็นเวลา สองพัน ปี เป็นสถานลัทธิเต๋าที่เก่าแก่ที่สุด อาจารย์ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เสี่ยวกวาง อาจารย์บอกกี่หนแล้ว พวกเราผู้บำเพ็ญจะต้องระมัดระวังจิตใจเป็นสำคัญ เฮ่อหยุนฟาน เจอเรื่องอะไรก็อย่ากระโตกกระตาก ไม่เห็นหรือว่ามีแขก อาจารย์ เกิดเรื่องใหญ่จริงๆ มีคนสองคนกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายที่เขาห้าพยัคฆ์ของเรา แล้วทำไมเพิ่งมาบอก อาจารย์บอกว่าอยากกระโตกกระตากไม่ใช่หรอ ผมรอท่านอยู่ที่หน้าประตูตั้งนาน จนทนรอไม่ไหวแล้วนี่แหละ เรื่องมันก็มีเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เป็นควายหรือไง ทำไมไม่รู้จักแยกแยะบ้าง สหายทั้งสอง ในภูเขาเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อย ฉันคงต้องไปจัดการก่อน เดี๋ยวกลับมานะ อาจารย์ คลิปเผยแพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลย ลือกันใหญ่ภูเขาห้าพยัคฆ์ของเราเฮี้ยนมาก อัปมงคลจริงๆ ฆ่าตัวตายคนเดียวไม่พอ นี่ตั้งสองคน อุตส่าห์ได้ลูกค้าที่อยากลงทุน ถ้าพวกเขารู้เรื่องแล้วก็พังแน่ เอ๊ะ คนผู้นี้ เสี่ยวกวาง มันไม่ใช่คลิปปลอมใช่ไหม คลิปจริงแท้แน่นอน ตอนที่พวกเขาสองคนกระโดดลงมา ผมอยู่แถวนั้นพอดี หลายปีเหลือเกิน ในที่สุดก็มาแล้ว เสี่ยวกวาง จำที่มาของเซียนซือฝู ถิ่นพำนักประสบเซียนแห่งนี้ ที่อาจารย์เล่าให้นายฟัง ตอนเข้าสำนักแรกๆได้ไหม จะลืมได้ยังไงล่ะครับ นิทานที่ท่านแต่งให้ไกด์อันนั้นไง ที่บอกว่าภูเขาห้าพยัคฆ์เป็นสุสานของเซียนท่านหนึ่ง จะกี่รุ่นกี่รุ่น ก็เล่าแต่เรื่องเฝ้าสุสานนี่แหละ ถ้าอาจารย์บอกว่านี่ไม่ใช่นิทานที่แต่งขึ้น แต่เป็นประวัติศาสตร์ที่เล่าสืบกันมาในเซียนซือฝู นายจะเชื่อไหม เออ อาจารย์โดนของมาเหรอ หรือว่าช่วงนี้กิจการไม่ค่อยดี เครียดเกิน ผมพาลงไปผ่อนคลายข้างล่างหน่อยไหม ดีแต่เที่ยวเล่นทั้งวัน หัดทำตัวให้เป็นประโยชน์ซะบ้าง ก็อาจารย์นั่นแหละ ที่เป็นคนพาไปคนแรก รู้ไหม ว่าทำไมอาจารย์ยอมอยู่เป็นโสดมาได้ตั้งหลายปี แล้วก็เฝ้าภูเขาห้าพยัคฆ์มาได้นานขนาดนี้ เพราะเงินนั่นแหละไม่ต้องมาอ้าง เรื่องมันเริ่มมาจากภาพวาดภาพหนึ่ง ตอนที่อาจารย์ปู่ของนายมอบภาพนี้ให้ฉัน เขาเคยพูดว่านี่เป็นสมบัติพิทักษ์สำนักของเซียนซือฝู น้ำไฟไม่กล้ามกาย ต้องบูชาไว้ให้ดี ตอนนั้นฉันยังเด็ก ไม่เชื่อฟังคำพูดอาจารย์ เลยลองเอาไฟเผาภาพนั้นดู สุดท้ายภายในเดือนนั่นเอง เซียนซือฝูก็เกิดเหตุไฟไหม้ อาจารย์ปู่ของนายประสบเหตุร้ายเสียไปด้วยในเหตุนั้น ส่วนฉันก็โดนเผาไปครึ่งก้น ตามมาสิ ห้องลับเซียนซือฝู เหมือน เหมือนมาก อาจารย์ เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า บังเอิญถึงขั้น เสื้อผ้าหน้าตาทรงผมเหมือนกันหมดเลยหรือ อีกอย่าง อาจารย์เก็บรักษาภาพนี้ไว้อย่างดี ไม่เคยมีคนนอกคนไหนได้เห็น ถ้าตำนานเป็นเรื่องจริง วาสนาของเซียนซือฝูก็มาถึงแล้ว เสี่ยวกวาง เตรียมตัวไปกับฉัน แต่เขาก็โดดหน้าผาฆ่าตัวตายไปแล้วนะครับ เราต้องเก็บศพด้วยเหรอ พูดมากอะไรขนาดนั้น ตามมาก็พอแล้วนะวิถีฟ้าถูกกักขัง ภพภูมิมนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงข้าคือวิถีฟ้า เจ้าไม่ควรดำรงอยู่ ถ้าจะสู้ก็เข้ามา ผิดปกติจริงๆ วิถีฟ้าถูกอะไรสักอย่างบดบัง มนุษย์ลืมหนทางการฝึกเซียนโดยสิ้นเชิง เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างคอยบงการอยู่เบื้องหลัง แถมเป็นไปได้สูงมากว่ามนุษย์ถูกบางอย่างหล่อเลี้ยงอยู่ ถ้าอยากจะกลับไปสู่จุดสูงสุดก็ง่ายมาก แค่ตัดขาดการเชื่อมต่อระหว่างดาวโลกกับอนุภพในแกนกลางแผ่นดิน ปล่อยให้กระแสปานของโลกสลาย ทีนี้อนุภพของเราก็จะถูกปลดปล่อยออกมา เราสามารถหลอมแกนกลางแผ่นดิน ทำให้รากฐานของอนุภพมั่นคง หมื่นลี้พันวาเข้าใกล้อีกก้าว พอถึงตอนนั้นไม่ว่าอะไรจะเข้ามา ฉันก็จะทำลายให้หมด แต่ตอนที่กระแสปานจำนวนมหาศาลบนโลกไม่มีที่ไป จะชักนำให้เกิดการระเบิดล้างฟ้าถล่มดิน สิ่งมีชีวิต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกจะต้องตาย อารยธรรมสูญสลาย ในโลกนี้มีอินเทอร์เน็ตที่น่ามหัศจรรย์ มีเกมที่น่าสนใจต่างๆหลากหลาย เครื่องมือการสื่อสารที่สะดวกสบาย อารยธรรมที่เยี่ยมยอด ถ้าถูกทำลายล้างไปก็คงน่าเสียดาย ตอนนั้นเราฟาดฟันกับปีศาจต่างถิ่นหลายร้อยปี เพื่อแผ่นดินเสวียนเหยียน ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ต้องหาวิธีปกป้องดาวโลกอีก เป็นเซียนอ๋องนี่มันเหนื่อยจริงเว้ย บางทีอาจจะยังมีอีกวิธีที่ทำให้เรากลับสู่ช่วงเวลาสูงสุดได้ ในตอนที่เริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางฝึกเซียน วิชาแรกที่เราร่ำเรียนคือ เคสเสวียนเทียนหลอมปาน มีคุณสมบัติในการสูบกระแสปราณอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันก็เป็นรากฐานอันมั่นคงให้เราด้วย แต่ตอนนี้ด้วยการทำงานของแกนกลางแผ่นดิน กระแสปราณของดาวโลกกับกระแสปราณของอนุภพผสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ถ้าบนดาวโลกมีนักพรตที่ฝึกวิชาของฉันมากพอ พวกเขาอาจช่วยแบ่งเบากระแสปราณส่วนหนึ่งไปได้ แบบนี้บางทีพลังของเราอาจจะค่อยๆฟื้นตัว กระจกเทียนเยี่ยนคำนวณความเป็นไปได้ให้ที นักพรตบำเพ็ญเคสเสวียนเทียนหลอมปานหนึ่งร้อยคนถึงระยะเลี่ยนชี่สามารถฟื้นฟูระยะเลี่ยนชี่ นักพรตบำเพ็ญเคสเสวียนเทียนหลอมปานหนึ่งร้อยคนถึงระยะจู้จีฟื้นฟูระยะจู้จี นักพรตบำเพ็ญเคสเสวียนเทียนหลอมปานหนึ่งร้อยคนถึงระยะจินตานฟื้นฟูระยะจินตาน นักพรต นักพรตเลี่ยนชี่ศูนย์ต่อหนึ่งร้อย แสดงว่าวิธีนี้ใช้ได้ เริ่มแรกต้องการนักพรตระยะเลี่ยนชี่หนึ่งร้อยคนถือว่าง่ายแต่พอหลังๆระดับสูงขึ้นก็ยากขึ้น ระดับยิ่งสูงก็ยิ่งยากจะบรรลุ ถ้าจะบรรลุถึงระดับที่ขึ้นเป็นเซียนก็ต้องมีนักพรตที่ขึ้นเป็นเซียนหนึ่งร้อยคน ต่อให้เป็นยุครุ่งเรืองของดินแดนเสวียนเหยียนก็ไม่ง่ายเลย ดังนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงดาวโลกที่ไม่มีผู้ฝึกเซียนสักคนต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด แต่จะยากแค่ไหนแล้วยังไง ตอนนั้นปีศาจร้ายต่างถิ่นบุกรุกเรายังพลิกสถานการณ์ได้ปัญหาแค่นี้นับเป็นอะไรกัน หนทางเหมือนค่อยๆยาวไกลออกไป รวบรวมหนึ่งร้อยคนให้ได้ก่อนดีกว่า ช่างเถอะ กลับเข้าสู่ทางโลกอีกสักครั้งก็ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนการเรียนรู้และศักยภาพในการยอมรับของวัยรุ่นก็แข็งแกร่งกว่า ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ก็ต้องเริ่มเปลี่ยนจากวัยรุ่นของโลกนี้ก่อน เซียนซือช้าก่อน พวกนายรู้จักฉันหรือ พวกเราเฝ้าอยู่ในเขาห้าพยัคฆ์มาหลายรุ่นก็เพื่อรอวันที่ท่านจะฟื้นคืนกลับมา เมื่อกี้พวกเราศิษย์อาจารย์เห็นปรากฏการณ์ฟ้าจึงรีบเร่งวิ่งมาคิดไม่ถึงว่าเซียนซือจะอยู่ที่นี่จริงๆ คนในภาพนี้คือฉันจริงด้วย ลัวเสียเซียนจื่อยายคนนี้เอาแต่ใจชะมัดเพื่อให้ภาพเหมือนนี้คงอยู่ตลอดกาลถึงกับแปลอนุภพของตัวเองเข้าไปในนั้น ดาราผันเปลี่ยนนับล้านปีแล้วไปตรงกับลัวเสียคงไม่อยู่แล้วสินะ ไม่อย่างนั้นมนุษย์คงไม่ตกต่ำลงจนอยู่ในสภาพนี้ เซียนซือพวกเราบูชาท่านมาหลายยุคหลายสมัยวันนี้มีวาสนาได้พบเห็นตัวเป็นๆขอให้เราติดตามคอยรับใช้ได้หรือไม่ กำลังคิดจะหาคนฝึกเคสเสวียนเทียนหลอมปานอยู่ก็มีเข้ามาเสนอตัวเลยสองคน น่าเสียดายที่ฐานวิญญาณของสองคนนี้ย่ำแย่เกินไป จู้จีถือเป็นขีดจำกัดแล้ว ชาตินี้คงไม่มีหวัง แต่ก็ถือว่ารับไว้เป็นสาวกได้ ลุกขึ้นก่อนเถอะ มีสง่าราศีดี ให้เขาเป็นโฆษกช่วยโฆษณาแทนเราได้ ฉันอยู่คนเดียวจนชิน ไม่ชอบให้มีใครติดตาม เคสเสวียนเทียนหลอมปานเล่มนี้ ให้พวกนายไว้ หลังจากฝึกแล้วต้องเผยแพร่วิชานี้ออกไป ให้ไกลที่สุด ในขณะเดียวกัน ฉันก็จะตัดสินจากการเผยแพร่ เพื่อพิจารณาว่าควรสอนวิธีบำเพ็ญระยะต่อไปให้พวกนายดีหรือไม่ ขอบคุณเซียนซือ พวกเราสองคนจะเผยแพร่วิชานี้ไปให้กว้างไกล เซียนซือมีที่พักหรือยังครับ ถ้าไม่รังเกียจก็พำนักที่เซียนซือฝูได้ ไม่ล่ะ ฉันมีที่ที่ต้องไป จริงสิ พวกนายพาฉันไปส่งที่มหาวิทยาลัยลู่จริงหน่อยแล้วกัน เซียนซือ หนทางบนเขาห้าพยัคฆ์ซับซ้อนวกวน ท่านบินไปไม่ง่ายกว่าหรอ เซียนซือเขาหลุดพ้นแล้ว ไม่ชอบโอ้อวด นี่เป็นเพราะเขาต้องการทดลองใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา รีบกลับไปขับรถของสำนักมาเลย ฉันไม่ยอมพูดหรอกนะ ว่าตอนนี้ระดับตกต่ำจนบินไม่ได้ แถมยังหลงทางอีกต่างหาก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามหาวิทยาลัยลู่จิงอยู่ตรงไหน ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจเคล็ดวิชาฮาเร็ม แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามหลายๆเรื่องเลย ไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันไวๆนะคะ